แมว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  เจ้าเหมียวกินข้าวแต่เช้าเลยนะวันนี้นะ อากาศเย็นเย็น กินข้าวแต่เช้าเลย เมียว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  โอ้โหกินแบบอร่อยอร่อยเลยนะ แซ่บหลายบ่ ฮะแซ่บหลายบ่ แซ่บหลาย กินอย่างอร่อยอร่อยเลย เจ้าแมวเหมียว เจ้าเหมียวชอบกินปลาทู ชอบกินปลาทูชอบกินหนังกบ หนังกบ กับปลาทู ชอบกิน นั่นนะกินจังเลย โอ้อร่อยอร่อย หนังกบกับปลาทู ตอนนี้อยู่บ้าน กลางคืนนี้อยู่บ้านไม่ได้ไปเที่ยว ตอนเช้าก็ หิวแล้ว เช้ามาก็หิวแล้ว อร่อยบ่หืม อร่อยบ่อร่อยบ่ อร่อยบ่แซ่บบ่แซ่บบ่